ทวันธนันชูนะครับยี่สิบเจ็ดชัดชัยมงคลนะครับหมายเลขสามสิบแปดสุจินดาสิงหาราชหกสิบหกสี่กฤษณพงศ์ผู้นครหมายเลขสามสิบเก้า ณัฐวุฒินะครับแสงสีนะครับหมายเลขสี่สิบครับณพะเยาข้าวสวรรค์นะครับรวมถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับโรง โรงพยาบาลพะเยารามพุทธศิลป์นะครับสุรศักดิ์ภูมนาเป่านกหวีดเริ่มเกมครับหลวงศรีแม่ใจจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ย้อนกลับไปตั้งด้านซ้ายแล้วครับ นัดรองสุดท้ายของเล็กแรกครับขึ้นเกมมาแล้วครับไฮบิกิขึ้นมาครับแนวลูกชาวญี่ปุ่นหลองเปิดย้อนกลับมาเอา เอาเลยครับผู้ตัดสินชี้เป็นลูกที่จุดโทษนะครับเป็นการบุกครั้งแรกของโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์เลยครับ จะนับหนึ่งให้โรงสีแม่ใจในเกมนี้ได้หรือไม่ครับสารันศรีเดชครับ มาแล้วครับดวลกับธีรวัฒน์ปิดจิ้วเรียบร้อย go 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 เรียบร้อยโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยานะครับได้ ชวันธนันชัยเปิดยอดยอดสลัดสีโอ้ยลูกนี้พลเมืองสุวรรณมีจะให้พิกีพยายามไปเองหย่อนขึ้นมาให้นวชพงษ์เมืองสุวรรณหลุดเข้าไปยิงเร็วโอ้โห เอาเลยครับได้ขึ้นมาทางขวาเลยครับกงไกรลาศได้โต้ขึ้นมาตรงกลางมีให้หรือไม่ให้ครับพยายามไปเองหลุดขึ้นมายิงนี่โอ้ เรียบร้อยครับโอ้โหในจังหวะที่สวนกลับครับ โอ้โหกงไกรราชยูไนเต็ดนะครับตามตีเสมอโรงสีแม่ใจหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหไม่ คำตอบสุดท้ายจะอยู่ฝั่งไหนเลยครับฝั่งไหนจะเก็บสามแต้มสุจินดาหยอดขึ้นมาให้พิกิยิงลูกนี้โอ้ยติดเซฟครับโอ้โห เจ้าตัวได้สอดมายิงงานเข้าฝั่งไหนเลยครับ
ใจจะมี
ช่วงไม่ถึงสิบห้านาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาแรกประตูจะเกิดขึ้นฝั่งไหนเลยหลุดขึ้นมาเลยครับกงไกรลาศยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหบอกแล้วครับหัวใจจะมีงานเข้าฝั่งไหนเป็นกงไกรลาศนะครับ ชัยนรงค์สมุทถาเลยครับล้านนาโดนนำอยู่ต่อศูนย์เลยครับ เปิดหยอดหยอดขึ้นมากงไกรลาศได้โบลูกนี้ โอ้โหชนเสาครับโอ้โห มาที่วิสุศักดิ์อุ่นน้อยลองหยอดมาจะถึงหรือเปล่าครับยก ให้พิกิให้พิกิให้พิกิลองยิงเลยเรียบร้อย go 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 เรียบร้อยครับโรงสีแม่ใจครับได้ประตูตามตีเสมอสองประตูต่อสองจากแนวรุกชาวญี่ปุ่นครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเอาเลยครับ ชวัตมันเปิดยอดยอดมาโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับคอร์เนอร์เลยครับเปิดโด่งโด่งขึ้นมาได้ยิงลูกนี้ยังติดติดขัดได้ซ้ำลูกนี้ครับโอ้โห ยิงไปไหนเลยครับสรันสีเดชหยอดขึ้นมาเอาให้วิกกี้อีกครั้งหนึ่งครับได้ลองซัดลูกนี้โอ้โหซ้ำลูกนี้สุจิดาเรียบร้อย go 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 โลกสีแม่ใจครับขึ้นนำสามประตูต่อสองจากสุจินดาสีหราชโอ้โหชีวินแก้วปีกโหม่งมาให้เป็นไฮบิกิใช้ความเร็วความคล่องแคล่วหลุดเข้าไปในกรอบพุทธศิลป์ป้าชี้เป็นจุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเอาเลยครับ
ขึ้นมา
วันนี้ถ้ามอง man of the match ผมให้ไฮบิกิเลยนะครับมีส่วนร่วมกับทุกประตูเลยครับ
โอ้โห
งามนะครับ เอาละครับตอนนี้ดูว่าจะ ให้แดงหรือเปล่าครับ ยกเลิกใบแดงนะครับ
เด็ดครับเลิกไป
ยกดวลกับ ธีรวัตรปิ่นประดับเข้าหรือไม่เข้าครับสรันสีเดชยิงนี่เรียบร้อยโอ้โห go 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 เรียบร้อยครับโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์ครับได้ประตูขึ้นนำสี่ประตูต่อสองจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับสรัน
ท้ายประตู
จะเกิดขึ้นหรือไม่เลยครับหัวใจจะมีงานเข้าฝั่งไหนเปิดยอดยอดมาก็เข้ามือผู้รักษาขึ้นเกมขึ้นมา
เอาเลยครับ
มัดวงจักรเปิดมาได้สอดขึ้นมาจริงลูกนี้ก็เหินข้ามคานไปเลยครับมัดชาววุฒิบารีลาวหูยสกัดจังหวะสุดท้ายแต่ยังบอลไปถึงกงไกรลาศนะครับได้ขึ้นมาครับได้สอดขึ้นมาได้หลุดขึ้นมาครับแล้วจิ้มนี่โอ้ เรียบร้อยครับ ตามมาเป็นสี่ประตูต่อสามครับเอาเลยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่ถือว่าสนุกแน่นอนครับช่วยกันแล้วครับขึ้นเกมมาตัดไม่ถึงแล้วครับ ขึ้นเกมมาแล้วครับที่สมัติวงจักร สมัติวงจักร สมัติวงจักรพยายามให้มาย้อนมาตรงกลางได้ลองยิงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ กงไกรลาศเก็บบอลไม่ได้ครับ ยังมีเวลายังมีเวลาให้กงไกรลาศเลยครับเปิดขึ้นมาโอ้โหต้องชมสลันสีเดช พุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาครับโลกสีแม่ใจเก็บสามแต้มแรกบนไทยลีกสาม เราปลดล็อกเกมในบ้านได้นะครับเอาชนะกงไกรลาศยูไนเต็ดไปได้ สี่ประตูต่อสามนะครับ